ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมกองทัพนะฮะ วันนี้เราจะมาอยู่กับและตอนนี้เราอยู่กับเกม Team Fortress สองนะ วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟกิจกรรมฮาโลวีนนะ เนื่องจากผมไม่ได้อัพ channel นานไปหน่อยนะ วันนี้จะมา ลงคลิปสักหน่อยนะ เนื่องจากใกล้เปิดเทอมแล้วนะ แล้ววันนี้ผมจะมาโปรโมท อืม หืม อะไร ก็โยหญิงเหมือนกันอะ ฮะ ก็มันเหมือนกันผมไม่รู้ไง แค่นั้นแหละ นะกลับมาแล้วนะ เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยนะ แป๊บนึงนะ กลับมาแล้วนะ เมื่อกี้มีปัญหากับแม่นิดหน่อยนะ ฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Team Fortress สองนะฮะ อืม ตามมาจัง ฮะ ฟิว เฮ้ย รอดมาได้ไงวะ โอ้เชิด โอ้เจมส์ นั่นแหละ เยี่ยมเลยเอ๊ะ เหมือนเห็นอะไรสักอย่างอะเอ๊ะไอ้ไอ้ ฟิวอุเบอร์ชาร์อุเบอร์ชาร์มาแล้วนะครับผม ฟับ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  ฟิว เฮ้ย แป๊บแป๊บ เรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่งนะ โป๊ะมุง อะไรอะนะ เฮ้ย เฮ้ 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 อู้อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ฟิว โอ้ยโอ้ยกระตุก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  กระตุกอะวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะ ผมก็ ไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย และเล่นให้จบสักตานี้ก็แล้วกันเนาะ ผมจะขอแบบ ปิดไมค์แล้วกันนะ เนื่องจากมีปัญหาอยู่ที่ทางบ้านนะครับ โอ๊ย อือหือ ผมวันนี้ผมก็มาถ่ายเล่นๆเฉยๆนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะฮะ สวัสดีครับ